สวัสดีครับ อยู่กับผมนะ วันนี้เราจะมาเล่น map Roblox นะครับ map ตัวนี้เลยครับ แป๊บหนึ่งครับ หาก่อนนะครับ นี่ครับ map จักรยานแห่งนรกนะครับ โอเคนะครับ เราไปลุยกันเลยครับ ไปกันครับ เฮ้ย กดติดตามมาให้ถึง 100 sub นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น map ตามใจทุกคนครับ ทุกคนคอมเมนต์มานะครับ คนที่คอมเมนต์แล้วไม่มีคนคอมเมนต์ map นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเล่นให้ด้วยครับ ส่วนคอมเมนต์ที่เยอะก็จะเล่นก่อนเลยครับ คอมเมนต์ map นั้นเยอะสุดผมก็จะมานี่ให้นะครับ คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ ไปนะครับ ไปกันครับ 15 นาทีเลยครับ ไป โอ้ไม่ คืนนี้แบบว่าน่าจะโหดอยู่แล้วครับ โอ้ย เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว สภาพ จะเล่นผ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย ไม่เล่น ไม่คงผ่านหรอกมั้งวันเนี้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงจิ้งจกร้องดังมากเลย บ้านผมไม่เคยมีจิ้งจกเลย ไป นี่ไง มาได้แล้ว ไป นี่ ไป โอเคครับ ไป ไป
Hey!
โอ๊ย ไม่ โอ๊ย โอเค ไป โอ๊ย เฮ้ย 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 อย่างยากเลย เฮ้ย ไปกันครับ โล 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 บ้าว โล ผมร่วง โอ้ย โอ้โห อย่างยากครับ ไป ย้าย ลอย ลอย ลอยยังงูแน่ โอเคนะครับ ไปต่อ <laughs> มารอบนี้ตายทุกรอบเลย เออ มาได้แล้ว โอเค มาเลย ไปกันครับ เฮ้ย อ้า <laughs> เฮ้ย มันอย่างยากเลยเว้ย อะไรอะ FC อะไรมาเนี่ย หล่อเหมือนวัยรุ่นอินเดีย ไม่ได้หล่อครับ ไม่ได้หล่ออะไรมากหรอกครับ คือมาต่อเลยครับ FC ทุกคน พิมพ์อะไรมาก็ได้ครับ ใครกดเพิ่งเข้ามากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กับการ400 sub 100 sub นะครับ จัดมาเลยครับ100 sub นะครับ100 subscribe นะครับกดมาเลยครับ ใครกดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำทุกอย่างเลยครับ มาเล่น map ไปดูนะครับ ว้าฮ่าฮ่า เลย โอ้ยมา ตามไปต่อครับ เฮ้ย จัดไปเลย โอเคครับ เฮ้ย ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ผมจะโดนเกรียนนะครับ รู้สึกว่าผมโดนเกรียนนะครับ ไม่ผมโดนเกรียน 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 โอ้ย โอเคมาแล้ว โอ้ย เป็นรอบที่อะไรแล้วเนี่ยที่ผมร่วงน่ะที่ผมร่วงเนี่ย แป๊บนึงทุกคนไปเปิดประตูก่อน เมื่อกี้พี่เขามาไอ้นี่ผมนะครับ มากันต่อเลยครับ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เขาจะล้างแอร์นะครับ เพราะผมอยู่ในตึกที่มันมีแอร์ เอ้ย ผมร่วง โอเค ไป โอเค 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 มาต่อแล้ว โอเค ได้แล้ว โอ้ ไม่นะ บอนะ ทุกคน ทุกคน ใครเพิ่งเข้ามา อะไรอะ คนคอมเมนต์อะไรอะ พี่เล่นยัง พี่เล่นผ่านแล้วได้มอเตอร์ไซค์อันนี้ยังไง ก็เล่นผ่านไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ไปกันต่อ เอ้ย ไปต่อดิ เอ้ย อะไรอะ อ๋อ เฉยๆ โอเคครับ โอเคครับ ไปต่อ โอ้ย โอเคครับ ไปต่อเลย เฮ้ย เร็วๆ เย้ ไป โอเค ไป ไป Let's go ร่วงครับ บ๊ายบายนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ